ก่อนรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์คนละ1ไลค์และช่วยกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ หลอนสตอรี่ เด็กขายพวงมาลัย เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า จากผู้เล่าขอเรียกแทนผู้เล่าว่าคุณวุ้น คุณวุ้นเล่าว่า ตอนเราอายุ 20 กว่าๆในกลุ่มของเราสมัยเรียนมหาลัย จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อพี่นุ่น เป็นหัวหน้าแก๊งสาวๆ ออกจะห้าวๆ พูดจาแรงๆ และชอบเป็นตัวตั้งตัวตีเรื่องต่างๆ พาเด็กไปเสียคนบ้าง พาเด็กหนีเที่ยวหนีออกจากบ้านบ้าง อะไรทำนองนั้น มีอยู่คืนหนึ่ง เป็นวันเกิดพี่นุ่น พี่นุ่นขับรถพาน้องๆมาเลี้ยงวันเกิดแถวพระราม 3เป็นกึ่งผับกึ่งร้านอาหาร จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ กินดื่มกันไปกึ่มๆสักพักประมาณ 3 ทุ่ม พี่นุ่มเกิดอยากไปต่อที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง เลยพากันขับรถ พาน้องๆไปต่อกัน พอออกไปถึงสี่แยกใต้ทางด่วน เป็นสี่แยกที่เลยเซ็นทรัลพระราม 3 มา พอจะเลี้ยวขวาไปโรงเบียร์กำลังติดไฟแดง ตอนนั้นเป็นเวลา 4 ทุ่มกว่า สมัยก่อนแถวนั้นก็เริ่มเงียบแล้ว และด้วยอาการเมา เพราะเหล้าเข้าปากเลยออกฤทธิ์ และยังไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นยังไง พี่นุ่นจากที่ปากเสียอยู่แล้ว ก็จัดมาเต็มเลยล่ะค่ะทีนี้ ตอนนั้นพวกเราเห็นว่ามีเด็กวัยรุ่นผมสั้นประมาณติ่งหู สวมเสื้อผ้าเก่าๆ ถือพวงมาลัยเดินไปเดินมาอยู่ริมถนน หน้าตาเหมือนไม่เต็มใจจะขายเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณว่าขายได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เดือดร้อน คือไม่เคาะกระจกเรียก ไม่ชูพวงมาลัยอะไรเลยทั้งนั้น เพื่อนเราคนหนึ่งก็ทักขึ้นมาว่า ดึกป่านนี้ใครมันจะมาซื้อวะ แล้วทำหน้าเหมือนไม่อยากขาย คงขายได้หรอก เราก็ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่อือออไปตามน้ำ แต่ด้วยความที่เมาอยู่แล้วพอตัว ก็ทักขึ้นมาเลยว่า ขายอะไรของมันวะ เดินเกะกะ เดี๋ยวก็ชนแม่งซะดีมะ แล้วพี่นุ่นก็เพ่งตามองดีๆ แล้วบอกว่า ดึกป่านนี้ยังมาขายลอตเตอรี่ มันจะขายออกหรือไงวะ ขายลอตเตอรี่มันรายได้ไม่ค่อยดี ขายหอยดีกว่าไหมน้อง แล้วพี่นุ่นก็หัวเราะชอบใจใหญ่ จังหวะไฟเขียวพอดี เราก็เขย่าพี่นุ่นจากเบาะหลังว่าออกรถไปได้แล้ว พอไปถึงโรงเบียร์ก็กินดื่มกันตามปกติจนถึงเที่ยงคืนกว่า พี่นุ่นก็อาสาว่าจะไปส่งน้องๆให้ถึงบ้านทุกคน ก็ไล่ไปทีละคน จนพี่นุ่นมาส่งเราถึงบ้านเป็นคนสุดท้าย แล้วหลังจากเราเข้าบ้านไป ยังไงก็ไม่ทราบได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พี่นุ่นก็ขับรถกลับมาอีกรอบ มากดกริ่งซะบ้านแทบพัง เราก็กำลังอาบน้ำอยู่ ก็รีบกระโจมอกลงมาเปิดประตูให้ แล้วพี่นุ่นก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาในบ้านเราเฉยเลย ไม่ถามสักคำว่าให้เข้าได้ไหม พอเข้ามาก็ตัวสั่นเหงื่องี้ท่วมเลย เราก็เลยงง รีบปิดบ้านแล้วถามไปว่า ไปชนใครมาหรือเปล่าเนี่ย พี่นุ่นก็บอกว่า กูขอไปเล่าที่ห้องพระได้ไหม บ้านมึงมีห้องพระไหม เราก็ว่ามันแปลกๆละ แม่งต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วมาคุยตอนตีหนึ่งอีกต่างหาก เราพาพี่นุ่นเข้าห้องพระ พี่นุ่นก็นั่งนิ่งทำใจอยู่สักพักก่อนจะเล่าว่า กูขับรถส่งมึงเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม แล้วบ้านกูต้องไปทางคลองเตย ต้องผ่านสี่แยกที่มึงเห็นเด็กขายลอตเตอรี่ จำได้ไหม เราก็เลยบอกเออจำได้ อย่าบอกนะว่าชนน้องคนนั้น พี่นุ่นบอก กูไม่ได้ชนไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ตอนติดไฟแดง น้องมันเดินมาเคาะกระจกรถกู กูโบกมือไล่บอกไม่เอาไม่เอา มันก็เคาะอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นแหละ มันเอากำปั้นทุบกระจกทุบแบบซะแรงเลย กูก็กลัวกระจกจะแตกก็เลยลดกระจกลง แล้วก็ด่ามันไปชุดหนึ่ง เราก็ถามต่อ เออ แล้วมันทำร้ายร่างกายหรอ พี่นุ่นบอกว่าเปล่า มันตะโกนใส่หน้ากูเลยบอกว่า กูขายพวงมาลัยไม่ได้ขายลอตเตอรี่ แล้วมันก็ยื่นมือเข้ามาในรถแล้วก็บอกแหกตาดูนี่พวงมาลัย ตอนนั้นกูรู้สึกว่าทำไมแขนมันรูปทรงแปลกๆ กูก็เริ่มใจไม่ดีและก็เลยตอบจ้ะจ้ะส่งส่งไป และปิดกระจกรถ พอน้องมันเดินไปเท่านั้นแหละ กูขับรถสวนเลนกลับมาทางเดิมเลย คือพี่นุ่นบอกว่า ตอนน้องคนนั้นเดินไปทางหน้ารถกู น้องเขาเดินแบบถอยหลัง ไม่ใช่สิ เดินหน้าถูกแล้ว แต่ว่าหัวแม่งไม่ยอมหันกลับไป หน้าแม่งยังจ้องมาทางหลังกูตลอด พร้อมกับชูพวงมาลัยให้ดู แล้วเดินผ่านสี่แยกไป และก็เหมือนเคยค่ะ อย่าลืมให้คะแนนความหลอนเต็ม 5 กะโหลก เพื่อนๆจะให้กี่กะโหลกดีคะสำหรับเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ